โอ้ย พ่อใหญ่เป็นจั่งใดน้อ บ่ไปนอนเฮือนหลายคืนแล้ว เฮ้ย สิเว้าจั่งใดดีกับพ่อใหญ่เพิ่นไปนอนเฮือนวะ บ่ได้หลายมื้อแล้วข่อยหั่นน่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใด ผัวบ่เมือนอนเฮือนหลายมื้อแล้ว คิด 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 อ๋อ สิเว้าว่าจั่งซี้ละวะ ไปก่อน เฮ้ย โอ้ ว้าย เงินพันกับเงินร้อย ว้าย ผู้ใดมาเฮ็ดเหี่ยอยู่นี่วะ ว้าย เอาใบพันนี่ละวะ ว้าย โชคดี โชคดี เฮ้ย พ่อใหญ่
เออ
พ่อใหญ่ เจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ย แต่งผานไปไถไฮ่
โอ้ย บ่เมือเฮือนโดนแล้ว บ่เมือเฮือนหลายมื้อแล้ว โอ้ย มีแนวสิเว้านำ
หยังอีก
ข่อยละโชคดี โอ้ย เฒ่า ข่อยโชคดีหลาย
โอ้
ข่อยโชคดีหลาย ข่อยย่างมา ว่าสิย่างมาหาเจ้า ข่อยละได้เงินเหี่ย
เอ้า คือดีแท้
เนี่ย โอ้ย โชคดี ข่อยได้เหี่ยอยู่พู้น อ่ะ ได้เหี่ยอยู่พู้นน่ะ มีใบพันกับใบร้อย ข่อยเลยเอาใบพันมา
คือบ่เบิด
ปองบ่
คือบ่เอาเบิด
เอ้า ข่อยว่าข่อยปองน่ะแม่ ข่อยใบพันมา
โอ้ย จ่งไว้เฮ็ดหยัง
ฮะ
จ่งไว้เฮ็ดหยัง คือบ่มาเบิด
เอ้า เอาเบิดซั่นบ่
เอาเบิดตัวเนาะ
เอ้า แปลว่าข่อยบ่ปองบ่เดี๋ยว
คือแปลอยู่ไสล่ะ มันเขาเบิดแล้วบ่
โอ้ย มันสิยังซั่นบ่เนาะบาดที่เนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวบ่มาเบิด
โอ้ย ข่อยก็ว่ามันข่อยปองแล้ว
มาเบิดซั่นตัว
โอ้ย แม่นซั่นบ่พ่อใหญ่
ไปขึ้นไปเอา
โอ้ย พ่อใหญ่ ยังมาพี้ ยังมาพี้ ข่อยอยากเว้านำเจ้านี่ บ่ได้ดอก บ่คือดอกใบละน่ะ สงสัยคนสิเอาแล้วล่ะ
โอ้ย โดนปานเขาก็สิเอาตัวเนาะ
โอ้ย มาเสียดายแท้ละบาดนี้ ข่อยละว่ามันข่อยปอง อันพ่อใหญ่ เจ้าสิเมือนอนเฮือนบ่มื้อแลง
อ๋อ ไถไฮ่ทันแล้วอยู่เนี่ย
ป๊าด จิโธ่ มานอนไฮ่สามมื้อแล้ว บ่เมือนอนเฮือนจักเทื่อ
ทันแล้วอยู่
โอ้ย เออ บ่เมือนอนก็บ่เป็นหยังดอกพ่อใหญ่ แต่ว่าข่อยสิเว้าสู่เจ้าฟัง
ว่าจั่งใดล่ะ
มีผู้บ่าวส่ำน้อยแหม
เป็นหยัง
บ่าวส่ำน้อยแล้วมาแนมเบิ่งข่อยแหม ข่อยก็อยากมีหมู่เนาะพ่อใหญ่ อยากมีหมู่นอนแหม เจ้าบ่อยู่เฮือน ผู้บ่าวส่ำน้อยแล้วมาส่องข่อย ส่องหน้าส่องหลัง คือสิอยากมาอยู่นอนเป็นหมู่ข่อยนี่ล่ะพ่อใหญ่
สิว่าจั่งซั้น
ฮะ
คือสิว่าจั่งซั้น
เอาอีหลีเด้พ่อใหญ่ เออ แล้วมาซอมหน้าซอมหลัง ซอมเบิ่ง ซอมเบิ่งสองสามคืนแล้วเด้พ่อใหญ่
โอ้ย สิได้เข้าไปนอนบ้านตัวซั่นน่ะ
แม่นบ่ ฮะ
เข้าไปนอนบ้านอยู่
ไปซั่นน่ะ
จั่งสิมาไถดอก
จั่งสิมาไถบ่ ไป ไปซั่นน่ะ เมือนอนเฮือนแม่นบ่
เข้าบ้าน
บ่ได้คิดว่าสินอนไฮ่แม่นบ่บัดนี้เนี่ย
บ่ บ่
ไปซั่น ไป ไป ไป
มื้อหน้าต้องมาไถ
ดีใจแฮงเด้ สิได้นอนเฮือนแล้ว ผัวสิเมือเฮือนแล้ว ดีใจ ดีใจ